สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Vaseline Hair Tonic, the clean hair tonic. Hair looks so clean, smells so clean with Vaseline Hair Tonic. The new Polaroid ten second automatic camera. Only three buttons to push. One, two, three, and in just ten seconds, a finished picture. Hospital-tested Nair. America's Speed Hair Remover. Available in lotion or cream. Johnson's Baby Powder and other fine baby products. Studebaker Corporation and your Studebaker.
คดีนี้ไปดูร่างทรงถุยน้ำลายเป็นยังไง ไปดู
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนบ้าครับ ญาติพามารักษาที่สำนักเจ้าเข้าทรงที่นี่ พอมาถึงแกก็อาละวาดเอากับเจ้าเป็นคนแรกเลย
ยังดีนะอีผีบ้าอีผีร้ายอีผีตายโหงมึงกล้าดียังไงมึงมาเข้าสิงเขา มึงเจอดีกับกูแน่ ออกไม่ออกมึงจะ กูไม่กลัวมึงไม่กลัวใช่ไหม
เอาอาละวาดขนาดนี้เจ้าเองก็กลัวนะนั่นน่ะแต่มาขู่ขนาดนี้ก็ต้องปรามกันละครับไม่งั้นเสียชื่อตายเลย
มึงมึงแน่นะมึงกล้าเลยมึงสู้กูใช่ไหมมึงเจอประคันลงยากูไปละมึงเจอดีแน่หยิบประคันลงยากูมา
เอาละครับน้ำมนต์เอาไม่อยู่คาถาก็ไม่ไหวแล้วล่ะครับคนบ้าก็อาละวาดหนักเจ้าแกก็เลยคว้าดาบลงคาถาคู่นี้มาปราบ
กูอีนี่มันแน่ดีมันจ้องหน้ากูเหรอมึงเจอดีแน่
แต่
เจอดีกับกูแน่ประคันลงยากูเฮ้ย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 มึงเจอดีกับกู เฮ้ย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  เอามาเลยเอาแน่เหรอ
แย่งดาบไปซะแล้วครับยุ่งแน่ทีนี้แต่อาจารย์คนเก่งของเราหรือจะยอมทำอาชีพนี้มาตั้งนานโดนผีปราบคราวนี้เสียหน้าตายหมดอนาคตไม่มีทางทำมาหากินต่อแล้วครับ
เข้ามา ฮะเออก็ดี เข้ามา ฮะเออก็ดี
ดีดีลูกศิษย์ก็คิดออกให้ตามตำรวจแล้วแกก็เอาซะด้วยครับเรียกตำรวจนั่นแหละดีแล้วเจ้าก็เจ้าเหอะ
อย่างมึงเนี่ยเหรอไม่ต้องถึงมือกูหรอกมือตำรวจพอแล้ว
แม่ยังปากดีอีกแน่
เข้ามาเลย
เอาสิครับ พอเห็นชุดตำรวจก็ตกใจ ไม่อยากสบตาด้วยเลย แต่มือไม่ว่าง แกก็เลยทำแบบนี้ครับ เอาใช้ฝ่าเท้าบังตามันซะเลย ไม่เห็นตาตำรวจก็จริง แต่ตำรวจนะเห็นบาทาแกเข้าไปเต็มๆครับ คุณตำรวจโยกไปทางไหน บาทาแกก็โยกไปทางนั้น ดูเขาทำซะมั่ง เอาสิครับ ไม่ไหวแล้วครับ ในที่สุดตำรวจก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จ แกมีดาบ คุณตำรวจก็มีหมอนเป็นโล่ เอาล่ะ จับได้เรียบร้อย นึกว่าแกจะสิ้นฤทธิ์เปล่าครับ ขนาดมัดทั้งมือทั้งเท้าแกยังออกฤทธิ์ได้ มือเท้าโดนจับจนสิ้นฤทธิ์แต่ว่าปากแกยังอยู่ถุยน้ำลายใส่เลยนี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยจับไปดีดิวะ
เอาแช่งซ้ำอีกเอา โดนดาบก็ซวยแล้วนะครับ โดนน้ำลายยิ่งซวยใหญ่ก็เลยหลบกันเป็นพันละวันละครับ อุดปากไว้เลยครับ โอ้ยเหนื่อย แม่บ้าครบเครื่อง คุณตำรวจไม่กลัวเขาแช่งหรอกนะครับ แต่กลัวน้ำลายมากกว่า งานนี้ก็เลยเป็นการพาผู้ต้องหากลับโรงพักแบบสกปรกที่สุด
เจ้าแม่คนนี้คงแหยงไปอีกนานว่าน้ำลายแบบเนี้ย มันสกปรก รู้ไหม
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง